สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยววัดสามง่ามนะคะ ซึ่งอยู่แถวแถวนครปฐมอะค่ะ วัดสามง่ามเป็นวัดราชมหานิกายนะคะ สร้างขึ้นโดยหลวงพ่อแดงร่วมกับชาวบ้านในสมัยนั้น หลวงพ่อแดงเป็นลุงของหลวงพ่อเต๋ค่ะ เดิมท่านเป็นพระบวชที่วัดกาหลงสมุทรสาคร ได้เอาหลวงพ่อเต๋ขณะนั้นเป็นเด็กอยู่ด้วย มาวัดดอนตูมในปัจจุบัน ซึ่งเคยเป็นเมืองร้างเก่าสมัยโบราณเมื่อสร้างได้สามปี มีเนื้อที่ สามสิบเก้า ไร่ สามสิบเก้า ตารางวานะคะ ก็มีอุปสรรคมากมายชาวบ้านไปมาไม่สะดวก ห่างชุมชนท่านจึงออกมาสร้างวัดใหม่ที่บริเวณบ้านสามง่าม เดิมเป็นที่เจ็กไปโดนฆ่าตาย ไม่มีคนดูแลลูกสาวเจ็กไปจึงยกที่ให้หลวงพ่อแดงเพื่อทำการสร้างวัด เมื่อพศสองสี่สี่เจ็ดค่ะ เมื่อสร้างวัดเสร็จก็มีพระเกจิอาจารย์มาทำตะกรุดหน้าผากเสือตะกรุดโทน เบี้ยแก้ กุมารทอง ยังไงก็มาเที่ยวมาชมกันนะคะ มากราบไหว้หลวงพ่อได้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ